บ้านพริก บ้านนา นครนายก รอยต่อพรหมณีอำเภอเมือง วิวเขา สวยงามแบบนี้ แบ่งขายแปลงละ1ไร่ หน้าติดคลองหนองรี ด้านหลังวิวเขาบรรยากาศยามเย็นมีหมอกให้ท่านเห็น ทักมาจ้า1ไร่ เริ่มต้น 1,500,000 บาทต่อไร่ ถมแล้วพร้อมอยู่ ไฟฟ้าประปาทางโครงการจัดการให้แถม มีไฟโซลาร์เซลล์ส่องสว่าง ว่างน้อยแล้วทักมาครับ หมอกหมอกเขาเขา